ปัญหาที่พบบ่อยของลูกรัก ตัวเหลือง พบบ่อยในเด็กแรกเกิด เกิดจากสารเหลืองในกระแสเลือด เด็กมักเริ่มเหลืองภายใน 2-3 วันหลังคลอด ดูเหลืองชัดที่สุดช่วงอายุ 3-4 วัน และเริ่มหายไปหลังจาก 1 สัปดาห์
วิธีการสังเกตที่จะดูว่าเด็กมีตัวเหลืองหรือไม่ ก็คือโดยการที่เรากดที่ผิวเด็ก อาจจะเป็นตรงหน้าผาก เราจะเอามือกดแล้วรีด จะเห็นว่าสีที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเนื้อสีเหลืองแทนที่จะเป็นผิวสีแดงอย่างที่เห็น หรือตรงจมูก
ถ้ากลับบ้านไป คุณพ่อคุณแม่สังเกตว่าลูกดูเหลืองขึ้น ซึม ไม่ดูดนม ให้รีบพามาพบแพทย์ ส่วนใหญ่ภาวะนี้จะหายไปได้เอง ไม่ต้องรักษา แต่ถ้าค่าสารเหลืองสูง อาจจะต้องรักษาด้วยการส่องไฟฝ้าในช่องปาก เกิดจากเชื้อรา ลักษณะเป็นจุด หรือปื้นสีขาวคล้ายนม อยู่ในช่องปาก บนลิ้น หรือที่ริมฝีปาก ควรพาไปพบแพทย์
อาการผิดปกติที่ต้องมาพบแพทย์ เป็นไข้ ปกติจะวัดไข้ทางรักแร้ของเด็กได้ 37 องศาเซลเซียส แต่ถ้าหากวัดได้มากกว่า 37.5 องศาเซลเซียส ถือว่ามีไข้ แต่ต้องให้แน่ใจว่าผ้าไม่ห่อตัวเด็กมากเกินไป หรืออุณหภูมิห้องร้อนเกินไป เด็กเล็ก โดยเฉพาะอายุต่ำกว่า 6 เดือน ควรที่จะมาพบแพทย์เสมอเมื่อมีไข้ เพื่อหาสาเหตุ ลูกซึมหรือร้องกวน หากลูกมีอาการซึมลง ไม่ค่อยเล่น กินได้ลดลง อาเจียน นอนมากขึ้น หรืองอแงร้องกวนมากขึ้น ควรพามาพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุ อาเจียน เกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่นลำไส้อุดตัน การติดเชื้อ หรือทารกที่หลังกินนมอิ่มใหม่ๆ จะมีแหวะนมหรืออาเจียนได้ ถ่ายเหลว โดยเฉพาะถ้ามีมูกเลือดปน มีไข้สูง หรือถ่ายเป็นน้ำปริมาณมาก ควรรีบไปพบแพทย์